กลือครับวันนี้เดี๋ยวก็ปักต่างๆนานาครับวันนี้ ครับ ผมครับ น้ำพริกปลาเนี่ยครับเดี๋ยวก็ปัก ตัวไปครับ มากับบันเลงกันเลย ครับนี่น้ำเป็นน้ำพริกปนปลาดุกครับผม มากับโซโล่กันเลยครับกับปลาไหลนาย่างวันนี้ครับ นี่ได้เดี๋ยว ครับผมเอากันเลย เดี๋ยวผมดามปลาน้อยน้อยครับ แต่ผมกติกามาดูเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องผมด้วยนะครับ ในช่องโกหนุ่ย.ชาแนลครับผม และมีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆ ครับผม มา กับผักมากมายวันนี้ ปลาไหลนาย่างเกลือ ครับ นี่อันนี้ก็เป็นโอดิบบ้านเรานะครับ หรือว่าจวนปากกลาง ได้ครับพี่น้องเอ้ย มีผักบ้านๆ เปรี้ยวนี่ กับปลาไหลนา กับน้ำพริก ผมชอบอันนี้มากกว่าเพื่อนเลยครับ พริกหยวก ครับผม เด่นไปหน่อยๆ ครับผม ขอบคุณทุกผู้ติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ที่มีให้ช่องผม ให้คนตัวเล็กๆ ครับ ได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ครับ วันนี้ก็นั่งกลางบ้านครับ บรรยากาศวันเย็นๆ วันนี้ เช้าครับ เช้าเปิดมือวันนี้ครับ กับปลาไหลนาย่างเกลือ ครับ นี่เป็นปลาไหลนาแท้ๆ นะครับ ผมว่าไม่ได้ซื้อมาจากอื่นนะ อันนี้ผมได้ใส่ปี้มา ถึงมันติดมาในเทที่ช่องน้ำครับ ในที่ในห้วย ก็เลยได้มาตัวนึงครับ กับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับกับปักบานๆ เพราะท่านพี่ต่างเปรี้ยวนี่ กับผมเนี่ยลืมบอก กับคนตัวนี้ครับวันนี้ก็อนุญาตจ่ายมือนะครับผม บางท่านแต่ว่าไม่สะอาดแต่ผมก็ อยากกินปลานีวันนี้ครับอยากเปิดมือเจ้าเนี่ย กับผมก็ตัวนี้ครับมันนี้ไม่ค่อยแรงมากกับมันนี้ เกิดกำลังร้อยครับ เดี๋ยวก็กินก่อนมันเนี่ย กับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับที่มีไอมาแต่เมื่อครับขอบคุณมากๆครับ ผมก็ตั้งใจทำคลิปออกมา เรื่อยๆครับผม ขอบคุณที่ให้การติดตามให้ทำให้ผมได้มีแรงทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับทุกๆคนครับ ครับ วันนี้ครับ บรรยากาศดีวันนี้ครับ วันเย็นๆ วันนี้ครับ เรา 5 โมงเย็นกว่าๆ วันนี้ ต่อไปนี้ครับ จูนเรื่องโอดิบบ้านเรานะ บ้านเรานะครับ แกงส้มได้ แกงเลียงได้ ผัดก็ได้ครับ ได้หลายเมนูเหมือนกัน ครับผม สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมานำเสนอ ผมก็คอยหากล้องลงมาทำเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกการทุกอย่างครับผม ที่มีในช่องผม ขอบคุณมากครับผม